สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ชื่ออะไรชื่อยาวเหรอ ยาวไปตะเบิงบ่ ยาวไปตะเบิงพี่น้องนี่พี่น้องมีมาเซอร์ไพรส์เพิ่นจากไอ้ฮักบ่าวตุ้ยพี่น้อง เพิ่นไปไหนแล้ว ขึ้นฉากบ่ เอาพี่น้องครับ พี่น้องครับอยู่ไสล่ะ เงาะ เงาะ เงาะยาวไปไหนแล้ว
ผมก็บ่เห็นคือกันครับแล้วย่างไปไสบุ
ฮะ บ่
ย่างไปฮอดไกลไปบุเนี่ย
<coughs> ใส่ล่ะ
โอ้ไอ้ยาว
ยาว
อยู่ไสล่ะครับผม
อยู่ใส่ยาว
อยู่ไสล่ะครับผม
อยู่ใส่
อยู่ไสก็ได้ยินแต่เสียง
โอ้ยดึงขาก่อนโอ้นี่ไง
เดี๋ยวอีหลี
โอ้เป็นยังไง
อะไรครับ
ไปทำอะไรไว้
ไม่ได้ทำอะไรไว้ครับ
โจไปเฮ็ดหยังไว้
เออ
โอ้โจนี่บ่ดับบ่ดีเลยเนาะ
เออ
เจ้าเฮ็ดจังไดจังให้ FC ฮักแพงเจ้าออกไปถามเจ้าดู
เออ เออเอ็ยังไง
ฮะ
กะบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
ไป
เจ้าไปเฮ็ดอยู่ท่าใดหรอ
ดอกครับ ก็บ่เฮ็ดกีตาร์ได้แหละครับก็ธรรมดาเลยล่ะครับ
ปาด
โหดโพ่เนาะ
เจ้านี่โพดโพอีหลีเนาะ
ครับผม
เป็นจังไดคือเป็นจังซี่ก่อฮะ มันเป็นจังไดคือเป็นจังซี่จะเป็นจังซั่นจังซั่นก่อ เอาเพิ่นฝากมาให้เนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
เลิศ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 
ของแท้
ขอบคุณอันไอฮักบ่าวตุ้ยเด้อ ขอบคุณไอฮักบ่าวตุ้ยนะขอบคุณเพิ่นอวยพรเพิ่น
ขอบคุณครับอ้ายฮักบ่าวตุ้ยขอให้ร่ำๆรวยๆยิ่งๆตลอดไปนะครับผม
เออ เพิ่นให้สองเทื่อเลยนะนี่
ครับผม
เดี๋ยว
ถ้าเฮ็ดธุรกิจอิหยังก็ขอให้รุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปครับผม้
เอ ยเอาใส่เน็บใส่นี่ก็ได้ตัวเน็บใส่เลย เน็บไปเพิ่นนะเออพี่น้องโพดโพดดีใจน้ำเพิ่น ต่อไปก็สิเป็นอัน เงาะแล้วบัดนี้
ผมมีหน้าที่ดูแลผมเห็นไอ้เดี๋ยวผมก็ดีใจแม่นครับ
เออดูแลนะ เนาะดีใจเนาะ แมนโอ้ดีใจน้ำหลี
ขอบคุณครับ
ต่อไปเสท่องคาถาเด้คาถาอ่อนคาถาช่องเด้อเดี๋ยวไปแล้วก่อนถึงซ้อมไว้
เดี๋ยวจังซ้อมที่หลัง
เออน้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาแก้วว่าเออจังว่ากัน
นะ
ครับ
ขอให้นั่นเด้อสู้ๆเด้อ
ครับ
กับเบิ่งอันเบิ่งน้องนุ่งน้ำนี่เข้าใจบ่
เบิ่งกันอยู่ครับเบิ่งไป
เออเบิ่งเออเบิ่ง
บ่ ไอ้สิเบิ่งน้องเงินไปบ่ได้แต่ว่าก็ฮักแพงคือเก่าครับแม่นจังไดครับ
อะไร แม่น เห็นว่าไปใส่ไอ้เพิ่นมาเพิ่นแพงเพิ่นเอาได้สูตรมาใส่นี่
ไอ้ชุดไอ้มัน FC ซื้อให้อะครับ
ฮะพาด FC บอกของเงาะ
อีแม่นั่งอยู่หั่น
โอ้แม่จ๋าเพิ่น
แม่นครับ
บัดได้สูตรอันสูตรอันบางเว้นนี่จะสูตรบางแรงนี่ที่ว่า
ไอ้หมอนอิงซื้อมาฝาก
พี่หมอนเองซื้อมาฝากรุ่นเดียวกันบ่นี่
แม่นครับ ก็บ่รู้คือกัน
รุ่นน้องมาอันนี้อายุเท่าไหร่
29 ครับ
29
โอ้รุ่นอายุอ้ายหมอนเองอยู่โอ้เพิ่นหักเพิ่นแพงตัวเนี่ย ใส่ L อย่างเท่าไหร่นี่
แอว
เอวเล็กหน่อย
แม่นเล็กน้อย
เอวเล็กหน่อย
ครับ
ขา
บ่เธอบ่ตุ้ยหมานเธอบ่ตุ้ยซื้อมาฝาก
ครับผม
อ่ะสุดสไปเดอร์แมนเนาะ
เอาแล้วบัดนี้
คือบ่
แม่ คืออยู่ได้ล่ะ
<laughs> กำลังสิไปใส่นี่กำลังสิพาไปใส่ไอ้น้องเนี่ย
ไว้ผ้าขึ้นแมวล่าครับเลย
เอาขึ้นมาล่าบ่
กำลังขึ้นเวที แม่นครับ
ปาดเอาขอบคุณไอ้ฮักบ่าวตุ้ยเด้อเลือดเลือดเลือดประเสริฐพี่น้องของแท้ของแท้
เอาลุงเรื่องครับ
ผม แล้วขอบคุณแม่ฮักพี่ง้อด้วยเพราะว่าเพิ่นเป็นคนจัดทำให้ผมก็เขียนบ่ทันเพราะว่าผมเพิ่งลงมาจากเวที สุดยอดเลยครับเลิศเลิศ
เอาก็ขอให้
แมน
ไอ้ฮักบ่าวตุ้ยนะครับผมลำรวยๆครับผมที่เมตตาไอ้นะครับ
อีหยังกันนะ
ได้มาไล่ซุมือ
อีหยังกันนะ
ปัดโต เอาคักแต่ว่า
อีหยังบัดนี้ แลนวาว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อัน
ไอ้
นี้พอแลนวาว
ครับ
ลืมน้องแล้วติ
บ่ได้ลืมเลยล่ะมิแต่น้องล่ะลืมไป
<laughs> บ่ได้ลืมเนี่ย
ไอ้ ไอ้เวลาคุยยืนขึ้นก็ได้ไม่ต้องนั่ง
พอ ยืนได้ซ้ำนี่พอ
<laughs>
พอถามว่าหัวเขาอยู่ไส
ดีใจดีใจน้ำเนาะอันนี้ดีใจอันอ้ายดีใจน้ำบักหลาเด้อ
ดีใจนะดีใจ
ใจกัน
ขอเอ็ด
เต้นด้วยกัน
ดีทำดีไปสู่ต่อไป มีหยังก็บอกเพิ่นไปบอกกวนแล้วบัดนี้
ไปต้องไป
ไปบอกกวนแล้วไปสิย่างไป
มา
นี่ครับพี่น้องโอ้ยเนี่ยพี่น้อง ดีใจน้ำเพิ่นครับ ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้อง ถ้ายางเพิ่นนั่นนี่บ่เพิ่นยางนั่นนี่บ่
แม่นครับ
โอ้ โอ้พี่น้อง เอาพี่น้องดีใจน้ำเพิ่น เอ้ย
ว่า
สวยมาก สวยมากน้องเดียน้องแก้มสวยมาก
แม่สวัสดีจ้า
นี่ครับพี่น้องโอ้ย ฟาดใสไปใสวะ เฮ้ย ฟ้าลูกสาวคอย สิขึ้นไปใส่ปะเนี่ย
ยังค่ะ
สิขึ้นเตยล่าบ่
แม่ค่ะ
เอามาโพดโพดมาสวยด่ะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน มีอะไรจะต้องคุยกันเยอะ ครับสวยสวยสวยเลิศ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  นี่ครับพี่น้อง เอามึงย่างขึ้นย่างกับฝรั่งหน่อยไปใส่
นี่แน่
นัดกันไว้บ่เนี่ย
แม่ค่ะนัดกันไว้
ป๊าด สวยแท้วะ
นัดกันไว้เขานั่งข้างกัน
นะว่ามันนัดกันไว้พุ่น โอ้ยพุ่น
ฝรั่งเขานั่งข้างกัน ใช่ไหม
สวยค่ะสวย
ข้างไหนนี่
ป้าดเลิศแต่สวยสุดแต่ละสุดอ่ะ ปงลงเปงเลงปังลาง
วันนี้ใส่คู่กันเห็นไหม แล้วเกงฟ้าไม่บอก
<laughs> เพื่อนมา เลิศเลิศอ่ะ โหดนะโหดเนี่ยทาเป่าแค้นมาเนี่ย เอา โอ้ บาสน้องอาร์มน้องแม่น้อง เอก น้องโก้ น้องโอม น้องเงาะ มายืนอยู่นี่นะยืนอยู่กลาง
ใส่ผู้ให้ผู้มูแหวนเจ้ายังไม่ค่อย
คนถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ บาส หนึ่ง
ให้เขาไปเองก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ท้ายน้ำ
หนึ่ง เดี๋ยว เอามา หนึ่ง เดี๋ยวส่งให้ นี่ครับพี่น้องเลือดเริ่มมาเสือดี เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพาไหมมึงเราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะพี่น้อง โอ้ย
เอามาดูกันว่า
<laughs> สู้ๆนะหลานนะสู้ๆนะนี่พี่น้องเอาสุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะว่าไหม มึงเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะพี่น้องเนาะเอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ